ถึงเวลาแห่งการรักษาอย่างเหนือธรรมชาติแล้ว ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ฉันได้หนุนใจคุณให้เปิดสวิตช์พลังแห่งความเชื่อ เพื่อรับการอัศจรรย์ที่คุณแสวงหา จงยึดมั่นในพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ขอให้คุณยืนหยัดอย่างมั่นคง ฉันรู้สึกได้รับการสัมผัสใจเป็นพิเศษกับคำพยานของผู้อ่านท่านหนึ่งของเรา ที่ส่งมาเล่าถึงการต่อสู้กับโรคมะเร็งของเธอ อาการมะเร็งระยะรุกลาม ชัดเจนมาก จนหมอที่เป็นคริสเตียนบอกให้ฉันวางใจในพระเจ้า เพราะเขาทำอะไรไม่ได้แล้ว ตัวฉันเองก็ร้องทูลต่อพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ให้ช่วยรักษาชีวิตของฉันไว้ และพระองค์ทรงตอบด้วยความโปรดปราน ผลออกมาแล้วว่าไม่มีร่องรอยของมะเร็งเหลืออยู่เลย ฉันพูดอะไรไม่ออกเลย ต่อหน้าพระเจ้าผู้ทรงกระทำการอัศจรรย์ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ทรงเที่ยงแท้ พระองค์ทรงทำได้ทุกสิ่ง ผ่านสถานการณ์นี้ ฉันเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีอย่างเหลือล้น เธอผู้นี้เลือกที่จะวางใจในพระเจ้า ผ่านคำอธิษฐานแห่งความเชื่อ และพระองค์ทรงตอบ พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ ไม่ทรงเปลี่ยนแปลง นี่คือวิธีการของพระเจ้า เพราะคุณวางใจในพระองค์ พระองค์จึงทรงกระทำ พระองค์ทรงตอบ พระองค์ทรงให้เกียรติความเชื่อของคุณ ยุคแห่งการอัศจรรย์ยังไม่จบสิ้น เวลาแห่งการรักษาจากพระเจ้ายังไม่ผ่านพ้นไป ฉันเชื่ออย่างแน่วแน่ว่า พระเจ้าของเรายังทรงเคลื่อนไหวและกระทำการอยู่ในวันนี้ ฉันอธิษฐานขอให้พระองค์ทรงเคลื่อนไหวในชีวิตและความต้องการของคุณ ถ้าคุณต้องการก้าวไปอีกขั้น ฉันขอเชิญชวนให้คุณประกาศว่า พระองค์ทรงเป็นใครในชีวิตของคุณ ขอพระพรและการรักษาจงมีแก่คุณในพระนามพระเยซู คุณคือการอัศจรรย์